จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast ในวันนี้มาพบกันเป็น episode ที่ 186 แล้วนะคะ เมื่อทำงานพลาดควรจัดการอย่างไรดี ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเตรียมตัวมาขนาดไหนนะ บางทีมันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แบบที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ ทีนี้เมื่องานพลาดจะรับมืออย่างไรกันดีนะคะ เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดนั้นกระจายไปกันใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาในวันนี้กันนะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยด้วยค่ะ ที่ร่วมสร้างและร่วมสนับสนุนนะคะ Forward Thinking Community นะคะ เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ เราทุกคนนะผิดพลาดกันได้นะ อย่างที่โจ้เล่าให้ฟังอย่างโจ้นี่เคสที่พลาดแล้วจำแม่นเลยนะ ก็คือส่ง quotation ผิด อันนี้ พลาดตั้งแต่อยู่บริษัทเก่านะคะ ส่ง quotation ผิด ส่งราคาของเจ้าหนึ่งไปให้อีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่ามันเป็นราคาที่ถูกกว่าปกติที่เขาเคยได้ด้วยนะ โอ้โห เย็นวาบเลยเนาะ เย็นมือเย็นเท้าเย็นเลย โอ้โห นี่มันเป็นความผิดพลาดแบบที่มันไม่ควรจะพลาด แล้วตอนนั้นโจ้เป็น sales director แล้วด้วย มันไม่รู้จะสรรหาอะไรมาหยิกตัวเองดีอะว่าแบบทำไมถึงพลาดเรื่องแบบนี้ได้ใช่ไหม ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเลย เป็นเรื่องที่จำแม่นมากๆเลยนะคะ ก็อย่างแรกเลยที่รีบทำนะคะ ก็คือตอนนั้นก็คิดประมวลหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็โทรไปหาลูกค้าเจ้านั้นแหละ เจ้าที่ได้ราคาพลาดไปนะคะ ก็บอกเขาว่า โอ้พอดีว่าเรทราคาเนี้ยมันเป็นของอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรามี special deals discount บางอย่าง มันเป็นดีลทางธุรกิจบางอย่าง เขาก็เลยได้ rate นั้นไป แต่ของเราเนี่ยไม่ได้เป็น rate นั้น อันนี้ก็จะเป็น rate standard ปกติอะไรเงี้ย ก็รีบแจ้งไปลูกค้าก็เข้าใจนะคะ พอแจ้งลูกค้าเสร็จก็รีบไปเล่าให้เจ้านายเก่าฟังนะคะ อันนั้นคือเจ้านายเก่ายังไม่ได้ทำงานกับพี่เก่งปัจจุบันเนี้ยนะคะ ก็เล่าให้พี่ทิพย์นะคะฟัง พี่ทิพย์นี่ก็บอกว่า โอเค มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ผมเข้าใจนะ แต่ว่าอันนี้ผิดพลาดไหม ร้ายแรงไหม ร้ายแรง แต่ก็ถือว่าโจ้ไม่ได้พลาดบ่อยนะ แต่โจ้ลองคิดตามผมนะ เวลาเกิดเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย โจ้จะจำแม่น โจ้จะเรียนรู้และจำมันแม่น มากกว่าเวลาที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เวลาเราประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะ เราอาจจะจำมันได้ไม่เยอะมาก เพราะเราพยายามที่จะหาแพทเทิร์น หาคีย์ลัดของความสำเร็จนั้นน่ะ จนบางทีเราอาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากไป ดังนั้นการทำงานพลาด การทำงานผิดมีประโยชน์อย่างหนึ่งซึ่งจริงๆมันไม่ควรมองโลกในแง่ดีแบบโลกสวยแบบนั้นนะ แต่มันมีเรื่องดีที่เกิดขึ้นเรื่องหนึ่งก็คือ เราจะระมัดระวังและเราจะพยายามมองหาจุดบอด ในการทำงาน ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากกว่าการหาขั้นตอนของความสำเร็จด้วยซ้ำนะ อันเนี้ยถือเป็นคำสอนที่ประทับใจมากของเจ้านายเก่า คือเจ้านายเก่าไม่ค่อยได้แบบสอน เป็นคนพูด เป็นคนอธิบายอะไรบ่อยนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องที่จำแม่นมากเลยจากเจ้านายเก่าที่สอนไว้นะคะ พอนึกถึงเรื่องนี้ก็นึกถึงเจ้านายเก่าที่สอนเรื่องนี้ไว้เลย เพราะครั้งนั้นเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องร้ายแรงแล้วเราไม่น่าจะพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ ทีนี้ การเรียนรู้จากเรื่องผิดพลาดเนี่ยมันก็เรื่องนึงนะ แต่ว่าถ้าสมมติมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะ แล้วเกิดซ้ำบ่อยๆ ถามว่าถ้าโจ้ยังส่ง quotation ผิดอันนั้นน่ะบ่อยๆอีก สิ่งที่เป็นเรื่อง เป็นผลเสีย ตามมาอีกนะ ก็คือเราเนี่ยลดเครดิตตัวเอง ลดความน่าเชื่อถือตัวเองลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วนะ ความผิดพลาดเนี่ยแม้จะเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ และเราเห็นว่าโอเค มันมีประโยชน์ตรงที่มันมีแง่ดีอยู่ตรงที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็ระมัดระวังทุกความผิดพลาดนั้นก็จริงเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีกระบวนการในการรับมืออย่างดีนะ แล้วเกิดเรื่องผิดพลาดซ้ำขึ้นบ่อยๆ หรือว่า เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยกระจายไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้องคอยตามแก้ปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเราน่าจะมีแนวทางนะในการรับมือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำเรื่องผิดพลาดเนี่ย วันนี้โจ้รวบรวมมามี 5 ข้อนะคะ เผื่อว่าพอฟังแล้วนะ จะเอาไปลองใช้นะคะ ในคราวหน้าที่เจอข้อผิดพลาดเนี่ย จะรับมือกับมันได้อย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ face it เผชิญหน้ากับมันเลยนะคะ เผชิญหน้ายอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเขาจะบ่น ถ้าเขาจะว่า ถ้าลูกค้าจะบ่นเนี่ย วันนั้นโจ้ก็คือเตรียมใจเลยนะ การส่งราคาผิดเนี่ย ลูกค้าต้องบ่นแน่ๆเลย ปรากฏลูกค้าก็ไม่ได้บ่นขนาดนั้น เจ้านายต้องบ่นแน่ๆเลย เจ้านายก็นิ่งกว่าที่คิดแฮะ แต่ถามว่าถ้าตอนนั้นแต่ละคนบ่น โจ้ทำไงคะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากขอโทษเลยเนาะ ก็ยอมรับไปเลยนะคะ ก็ขอโทษแล้วก็รับฟัง ก็เรามันพลาดจริงๆ ก็เรามันผิดจริงๆ มันไม่มีอะไรที่จะแก้ตัวเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดใจยอมรับนะ ความผิดพลาดเนี่ย สิ่งที่กลับมา มันมีประโยชน์มากมากมายนะคะ ข้อเสียของการที่คุณเผชิญหน้ากับมันอาจจะมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือคุณอาย ใช่ไหม เอ้ย ยอมรับแล้วก็อายจังเลย กับอีกอย่างนึงก็คือรู้สึกผิด รู้สึกผิดมากๆเลยอะรู้สึกแบบโอ๊ยไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงนะ แต่ว่าถ้าเราเผชิญหน้ากับมันนะมันจะทำให้เราเนี่ยปรับใจของเราเนี่ยให้หยุดต่อต้านก่อน ประโยชน์อย่างแรกเลยมันจะช่วยปรับให้ใจของเราเนี่ยหยุดต่อต้านเพราะว่าแวบแรกที่เราทำความผิดก็คล้ายๆเราเจอเรื่องเสียใจนะแวบแรกเราจะไม่อยากยอมรับความจริงเอ้ยฉันพลาดจริงหรือเปล่า ฉันไม่ได้ส่งไปมั้งอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหรือว่ามันดึงกลับมาได้ไหมเนี่ยหรืออะไรเนี่ยแวบแรกก็จะโลกนะคะแล้วก็ต่อต้านไม่ยอมรับความจริงนะซึ่งอันนี้มันก็อาจจะทำให้เราดูไม่น่าเชื่อถือเข้าไปอีกนะ กับ ถ้าเราเปิดใจรับ ว่าเอ้ยเราพลาดขึ้นมาจริงๆนะ มันจะช่วยควบคุมความเสียหายไม่ให้ลุกลามขึ้นไปอีก เกิดสมมุติเราไม่ยอมรับความจริงนะ เฮ้ย ไม่หรอกมั้งอันเนี้ยที่ส่งไปมันอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้นะเขาอาจจะไม่ได้รับมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยเฉยๆไป ปรากฏว่าลูกค้าเจ้านี้ก็อาจจะใช้ราคาเดิมราคาใหม่ที่ส่งมาเนี่ยเราก็ยาวไปเลยก็ได้นะหรือบางทีเขาอาจจะแบบ ดูซิมันจะมาไม้ไหนแล้วเนี่ยก็ไม่มาจัดการอะไรสักทีเนี่ย ดูซิ ความเสียหายมันอาจจะลุกลามขึ้นไปได้นะเช่น ยกเลิกไหมหรือว่าโทรมาสืบสวนสอบสวนไหมเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะการเผชิญหน้าการยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะจะช่วยปรับใจเราให้หยุดไม่ต่อต้านนะคะเอาอีโก้ลดลงมานะ แล้วก็ช่วยควบคุมไม่ให้ความเสียหายเกิดขึ้นไปอีกทีนี้ข้อนี้ใช้เวลากับมันนิดนึงนะเพราะเป็นข้อที่ทำได้ยาก มันทำได้ยากแต่โจ้มีเทคนิคให้ว่าถ้าอยากจะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดนะเทคนิคก็คือต้องแยกอารมณ์ออกมาให้ได้ก่อน เพราะว่ากว่าจะเผชิญหน้าตัวปัญหาตัวความผิดพลาดจริงๆได้เนี่ยมันมีชั้นของอารมณ์มันมีชั้นของอะไรเนี่ย บางแต่ว่าบางอยู่เยอะเลยนะ อย่างแรกอ่ะฉันอายโอ้ยฉันอายฉันกลัวใช่ไหม ฉันไม่อยากสู้หน้าใครเนี่ยคือถ้าแหวกอะไรพวกนี้ออกมาเฮ้ยเราทำอะไรอ่ะ อ๋อเราส่งราคาผิด แล้วราคานี้มันเป็นราคายังไงแล้ว ทำไมตอนนั้นเราถึงลดราคาให้เจ้านี้มากกว่าอีกเจ้านี้ มันเป็นเพราะตอนนั้นมันมีดีลพิเศษจริงๆฮะเจ้านายเขาอยากให้เป็นราคานี้ งั้นเราอธิบายได้โอเคเนี่ยเผชิญหน้ากับมันดังนั้นเมื่อ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะเผชิญหน้านะเผชิญหน้าแล้วก็ยกเอาชั้นของอารมณ์ออกมาก่อน ตกใจได้ยังไม่ต้องบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งตกใจไม่เป็นไรตกใจได้แต่ว่าสติอยู่ไหนสติสติเรียกสติกลับมานั่นก็คือข้อที่1นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ เมื่อทำงานผิดพลาดนะ ควรจัดการอย่างไร ข้อที่ 2 ก็คือ investigate ค่ะ สำรวจนะ สำรวจความผิดพลาดนะคะ นอกจากความผิดพลาดนี้มันเกิดขึ้นที่ตัวเรา เอฟเฟกที่ตัวเรา เอฟเฟกกับคนที่เราทำพลาดด้วยแล้ว มีใครอีกบ้าง ที่จะได้รับผลกระทบจากการที่เราทำพลาดนี้นะคะ ตัวอย่างเมื่อสักครู่โจ้ออกใบราคาผิดใช่ไหมคะ คนที่จะกระทบตอนนั้นโจ้นึกถึง2คนเลย 1 คือเจ้านายกับ 2 คือพี่บัญชีนะคะ คนแรกที่รีบไปสารภาพก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปรีบแจ้งเจ้านายก่อนเลยนะให้รับรู้แล้วก็ควบคุมความเสียหายด้วยไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะทำให้แบบ connection ที่พี่ทิพย์มีเนี่ยมันกระทบไปด้วยไหมนะคะแล้วก็วิธีการที่โจ้แก้ปัญหาเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่ามันมีจุดไหนที่ โจ้จะต้องจัดการเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกไหมแล้วก็ไปบอกพี่บัญชีนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบวางบิลนะเดี๋ยวขอแก้ไขสถานการณ์อันนี้ก่อนน่าจะต้องกลับมาใช้เป็น rate เดิมหรือว่าถ้าจะใช้ rate นี้แก้ เป็นค่าเสียหายเรื่องความตกใจของลูกค้าหรือจะยังไงอย่างเงี้ยก็ไปคุยให้เรียบร้อยนะคะดังนั้นนะข้อนี้ก็สำคัญเราจะได้รู้ด้วยว่าใครมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบไปด้วยบ้างนะคะ อย่างตอนที่โจ้จัด Clubhouse นะคะก็มีคุณทิพย์นะคะยกมือขึ้นมาแชร์บอกว่าเอ้ย เคยทำงานพลาดนะคะคุณทิพย์เป็น developer ปรากฏว่าไม่ได้ test งานแล้วงานก็ออกไปร้อนจริงร้อนจริงเลยนะคะปรากฏว่าเอ้ยมันก็กระทบ performance อย่างเงี้ยนะคะคนที่เกี่ยวข้องก็กลายเป็นว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาบอกช่วยกันบอกด้วยนะว่ามันเป็นกระทบอะไรกับเขาบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะเพื่อที่จะดูว่าความเสียหายเนี่ยมันขยายมันแผ่วงกว้างอยู่ที่ระดับไหนนะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะเมื่อทำงานผิดพลาดนะเผชิญหน้าแล้วสำรวจความผิดพลาดแล้วนะคะต้องหา solution ค่ะก็คือหาทางแก้ไขนั่นเองนะคะ ในเรื่องของ solution นะคะมันจะมีเป็น2ระยะนะคะก็คือ solution ระยะสั้นกับระยะยาวนะคะในระยะสั้นเนี่ยก็คือเพื่อแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ควบคุมไม่ให้ความเสียหายเนี่ยมันลุกลามไปใช่ไหมแต่ในระยะยาวเนี่ยก็คือ ไม่ให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อีก อย่างตอนนั้น solution ระยะสั้นของโจ้ก็คือโทรไปชี้แจงนะคะแจ้งเจ้านายแล้วก็คิดว่าอาจจะมีคำอธิบายพร้อมกับแนวทางนะคะว่าในครั้งต่อไปจะเป็นยังไงบ้างแล้วตัวโจ้เองเนี่ยก็เพิ่มมาตรการให้กับตัวเองถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็น sales director นะเราก็มานั่งดูตัวเองที่ทำไมมันพลาดในเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ ช่วงนั้นงานน่าจะเยอะนะคะ แล้วก็ชะล่าใจด้วยเพราะรู้สึกว่าเองงานนี้มันเป็นงานง่ายนิดเดียวเดี๋ยวเราทำเองก็ได้ไม่ต้องส่งให้น้องทำพอเราทำเองก็พลาดเองด้วยเลยใช่ไหม ดังนั้นนะคะก็มี solution ทั้งในระยะสั้นแก้ไขเรียบร้อย ระยะยาวไม่ให้เกิดขึ้นอีกก็จัดการไปเรียบร้อยด้วยนะคะ อันนี้นะก็คือข้อ 3 ต่อมาข้อ 4 ค่ะ เมื่อทำงานพลาดนะ จัดการยังไง พอเผชิญหน้ามันแล้วสำรวจแล้วคิด solution แล้วคราวนี้ต้องลงมือทำแล้วค่ะ ก็คือ action ข้อ 4 นะ แต่ action เนี่ยต้องรัดกุมและชัดเจน ตอนที่ทำเรื่องเนี่ย ไม่ รอบคอบไม่ชัดเจนใช่ไหมพอตอนแก้ปัญหาเนี่ยต้องรัดกุมและชัดเจนให้มากเลยนะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ตอนที่จัด Clubhouse นะคะน้องทิพย์เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะที่ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าเอางานที่ไม่ได้ test แล้วก็ขึ้นใช้งานจริงไปเนี่ย นอกจากที่จะมีคนมาช่วยบอกช่วยไกด์แล้วนะว่าเอ้ยเจอปัญหานี้อะไรยังไงนะคะ วิธีการที่น้องทิพย์นะคะทำก็คือ น้องทิพย์กลายเป็นชื่อซ้ำกันกับเจ้านายด้วยนะ เดี๋ยวจะสับสนไหมเนี่ย น้องทิพย์ที่ขึ้นมาแชร์ใน Clubhouse นะคะก็บอกด้วยว่าตอนนั้นแก้ปัญหาเนี่ยแก้แบ่งเป็น2เฟสนะคะ ก็คือเฟสแรกเนี่ยแก้ไขความเสียหายเรื่องนี้นะ เราก็ชี้แจงให้ทุกคนรับทราบนะคะ เฟสแรกสำหรับแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ เฟสที่2สำหรับแก้ไขปัญหาเรื่องอะไร อย่างเงี้ยนะคะ รัดกุมชัดเจน ช่วงไหนแก้อะไรก็เป็นไปตามนั้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแก้ปัญหาในเรื่องของการลงมือ action ที่ชัดเจนได้ดีเลยนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อทำงานพลาดนะ ควรจัดการแบบไหนนะคะ เผชิญหน้าแล้วสำรวจความผิดพลาดแล้ว คิด solution แล้ว ลงมือทำอย่างรัดกุมแล้ว อย่าลืมค่ะที่จะ evaluation ก็คือประเมินสถานการณ์อย่างสม่ำเสมอ นะคะ ประเมินสถานการณ์นะ ก็คือ พอเราลองแก้ไขแบบนี้แล้ว เอฟเฟกต์มันเป็นยังไง เอ้ย มันดีขึ้นนะ โจ้โทรไปหาลูกค้าแล้วค่ะพี่ทิพย์ โจ้โทรไปชี้แจงทุกอย่างหมดแล้ว เหตุผลที่โจ้ชี้แจงไปก็เป็น fact เลยค่ะ เป็นตามนี้ตามนี้ตามนี้ พี่ทิพย์คิดว่าโอเคไหม ก็รอดูสิ รอดูว่าเขาจะตอบรับเป็นยังไงนะคะ รอดูสิว่าโปรเจกต์ต่อไปเรายังได้ทำอยู่ไหม งานต่อไปเราลองหาชวนคุยดูซิว่ามี opportunity แบบนี้น้ำเสียงเขายังโอเคเหมือนเดิมไหมเนี่ย ประเมินสถานการณ์นะ solution ที่เราคิดไว้เนี่ยพอลงมือทำแล้วเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่เราคิดไหมว่ามันช่วยแก้ปัญหาได้ ปรากฏมันแก้ปัญหาไม่ได้เราก็ต้องหาทางใหม่ เพื่อที่จะประคองสถานการณ์ให้มันดียิ่งขึ้น ใช่ไหมคะ อันนี้ มีอีกตัวอย่างหนึ่งใน Clubhouse นะคะ ก็คือเป็นคุณใหม่ ยกมือขึ้นมานะคะ คุณใหม่ยกมือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเคยมีปัญหาว่าจัดงานสัมมนานะคะ แล้วก็วิทยากรรถเสียระหว่างทาง รถเสียระหว่างทางก่อนที่จะเริ่มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าคำนวณระยะเวลาแล้ววิทยากรน่าจะมาถึงเนี่ยประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ดูจากความเสียหายใดๆต่างๆนานาแล้วนะคะ ที่เขาพยายามแก้แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าคุณใหม่เนี่ยก็เลยทยอยเอาเนื้อหาบางส่วน แล้วก็ขั้นตอนของ Ice Breaking เนี่ยมารันก่อนเองเลย ก่อนที่วิทยากรจะมาถึงนะคะ แล้วก็ คอยแจ้ง ความคืบหน้านะคะ ให้กับทาง HR นะคะ ก็คือฝ่ายที่ดูแลเรื่องการจัดสัมมนาเนี้ยเป็นระยะนะคะ ว่าตอนนี้ผู้ร่วมสัมมนาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สถานการณ์ทางวิทยากรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ Ice Breaking work ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ประเมินสถานการณ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วผลสุดท้ายวิทยากรก็มาถึงงานอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็รันงานต่อได้อย่าง smooth เลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการ evaluation นะคะ จริงๆตอนที่จัด Clubhouse หัวข้อนี้เนี่ยมีคนยกมืออีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณผักเคลนะ คุณผักเคลก็ ยกตัวอย่างเหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าตอนนั้นลืมนัด แบบไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลย คำเดียวเลยก็คือลืมนะคะ ลืมนัดที่จะไปสัมภาษณ์ เพื่อเตรียมงานนะคะ แต่ไม่ใช่แบบลืมออกกองนะ ลืมออกกองอันนั้นแบบน่าตี อันนี้คือลืมสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นะคะ ลืมนัด วิธีการก็ทำตามนี้เลยนะคะ ทำตาม5ข้อนี้เลย เผชิญหน้านะคะ โทรไปบอกเจ้านาย แล้วก็โทรไปขอโทษนะคะ แล้วก็ปรึกษาคนที่เกี่ยวข้องว่า เอ้ย เขาคิดแบบนี้แบบนี้ควรทำแบบนี้ไหมนะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ โทรไปขอโทษก็โดนบ่นโดนว่านะคะ ทำได้อย่างเดียวก็คือรับฟังนะคะ แล้วก็ แก้ไขปัญหา หาทำนัดใหม่นะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างจน smooth เรียบร้อย แต่ก็ทุกคนได้บทเรียนนะคะ ว่าโอ้โห ลืมไม่ได้จริงๆ เรื่องแบบนี้นะคะ เอาล่ะ วันนี้เนื้อหาน่าจะครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เล่าเคสต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นที่หลายๆคนขึ้นมาแชร์ตอนที่โจ้จัด Clubhouse ไปนะคะ พูดถึงตรงนี้เผื่อว่าสนใจนะคะ โจ้จัด The Organice Clubhouse เนี่ย ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เช้านิดนึงเวลา 6:30 ถึง 7:00 โดยประมาณนะคะ ก็จะมีคนฟัง คนคุ้นเคยกันอยู่เรื่อยๆนะ เหมือนกับโจ้ไปปรับเวลาตื่นเขาแล้วนะคะ <laughs> พอไปปรับเวลาตื่นเขาแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะคะ หาเนื้อหาที่มีประโยชน์มาแชร์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 6:30 ถึง 7:00 โดยประมาณ ถ้าสนใจนะคะ ก็เข้าไปติดตามเข้าไปฟังกันได้นะคะ แล้วก็พูดคุยเรื่องของการจัดการนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ หรือถ้าคุณสนใจในเนื้อหานี้นะคะ ก็กดติดตามกันได้ในทุกช่องทางที่คุณจะฟังพอดแคสต์กันอยู่นะคะ ช่วงหลังก็เริ่มมี YouTube ด้วยนะคะ เอาล่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ